บ่
เมื่อยแล้ว
กินก็อยาก
ช่องชื่อเป็นจังไดก่อน
ช่องชื่อว่าจังได๋ล่ะ
สาวลาวบ้านนา
สาวลาวบ้านนา
ฝากไปติดตามแด่เด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับทีมงานสาวลาวบ้านนา มื้อนี้สิพาพี่น้องไปกินหมากตาลเนาะ นัดกับพวกทีมงาน จักทีมงานใดเนาะ เดี๋ยวถ้าทีมงานมาสิพาไปเบิ่งเลยเนาะ ว่าเป็นไผเนาะ แล้วถ้าเบิ่งเพิ่นเลยเนาะ
อ้ายโตยกับอ้ายสุขเพิ่นมากินหมากตาลนะ
สบายดี
อ้ายสุข
เพิ่นน้องก็ได้ซ้ำเนาะ
สบายดีแน่
สบายดี
เพิ่นได้เห็ด
ได้เห็ดสามดอกเนาะ แต่ถือซื่อๆ แล้ว
ย่านเห็ดปวก สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอื้อยสบายดีนะเอื้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายเนาะ
ตอนนี้ได้เห็ดปวกพี่น้อง
เจ้าคือบ่เข้าไปเบิ่งบ่ มันหวานเด้นี่ ไปขอพุ้นน่ะติล่ะ เจ้าเก็บหอยมาปล่อยบ่
บ่แม่นนะ
มันเก็บเอา มันเก็บเอา เจ้าเก็บมาปล่อย เจ้าคือมาปล่อย
ไปแบกเอาไม้ตัวนั้นบ่
ไม้ตัวนี้คือสิได้แล้วบ่
เอาตัวนี้บ่ ไปติ ถ่ายคลิปไปก่อนก็ได้ ไปถ่ายอยู่ก่อน
ให้มันได้สมมุงครึ่งนี่นะ อ้ายเพิ่นนั่งถ่ากินหมากตาล
ถ้าตัวนี้มันสิบ่สูง มันสิบ่ยาวโพดบ่ เปียง เจ้าหัน
แบกไว้ไว้
โอ้ย เขาปล่อยกะเก็บเอา
สิไหมมันน่ะ
แอนแอนตัวใหญ่มาแบกนี่เด้อเตี้ย
ครึ่งดีๆ เด้อ คนครึ่งกับตัวนี้หน่อยหนึ่ง
เขียนไป
ไปไปโต้ย
ไอ้โต้ย ตัวใหญ่น่ะ ครึ่งแน่
ขึ้นยังวะ ลงมาดูวะ เขียวๆ เหรอวะ
นี่หมดแล้ว
ตายแล้ว
หมดบ่เห็นเลย
ลงมาสิ นี่คือสิลงเนี่ย ฟ้าขึ้นบักตาลกินแต่ว่า
<laughs>
ใจดีเด้อ โอ้ย เสียว
สาวพลอยเป็นคนขึ้นเนาะ
พี่น้องเอ้ย ใจดีดัง ไปก็ขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ໝາກຕານແລ້ວ ສາວພອຍເປັນຄົນຂຶ້ນ.
ໄອ້ໂຕຢ້ານ
ໄອ້ໂຕຢ້ານ
ໃຈເຢັນໆເດີ ໃຈເຢັນໆເດີ.
ໂອ້ຍ ຕີ ຕີແລ້ວ.
ສາວພອຍເປັນຄົນຂຶ້ນ.
ບິນໄປໃສ? ອ້າຍ ມັນຂຶ້ນສູງສຸດໄດ້ເທົ່າໃດ?
120 ເມດ.
ແດດເນາະຕອນນີ້ເນາະ.
<laughs> ຕອນນີ້ແດດອອກແລ້ວເຫ
ລອ? ແດດຕອນນີ້
ຕອນນີ້ກະແດດ.
ຂຶ້ນກົກຕົວໃດບາງຫັ້ນຄືຈັ່ງສູງສູງ.
ກົກນີ້ເດ້ ບໍ່ ກົກນີ້ລະ ແຕ່ວ່າມັນຊິມີບັນໄດຂຶ້ນມື້ນັ້ນ. ໂອເຄ ດຽວຈະໄປຕຽມຊື້ກາເຟ ຢາສູບ ແລ້ວກະເອົາຄົບຊຸດໄວ້ໂລດ ດຽວມື້ແລງໄປນອນເຝົ້າກັນອີກ. ແດດ.
ໂອ້
ພອຍ ເຈົ້າຊິພານ້ອງພຸ້ນເລີຍບໍ່?
ໄອ້ໂຕຍເຮົາເບິ່ງໄອ້ໂຕຍ.
ມີລວມຈອດຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້
Yes. ໂຢ ເຈົ້າ ໝາກຄຳນ້ອຍກິນບໍ່ໝາກຕານ? ນ້ອງອີຫຍັງມາຊື້ຈັ່ງໃດເກາະ? ແດດ
ແດດມາກໆເລີຍ
ແດດ ໄປ 2 ໂມງລະ. ໂອ້ ຂຶ້ນເກັ່ງຂະໜາດເນາະ.
ຂຶ້ນກໍເກັ່ງ.
อย่าไก่ได้เจ้า อย่าไปไก่ได้
โอ้ ได้มักตาลได้แต่ว่า
ได้มันตาได้ดีเนาะ
เดี๋ยวถาเบิ่งตอนนั้นลงไม่สนลง
คนเก่ง เดี๋ยวตาได้ดี
เสียงดังแก
ไอ้ตัวอย่าเป็นคนพาเด้อ
เก่งเนาะ ผู้ชายเพลงย่อ
แต่ก็เก่งแท้
เมื่อผู้คืนนะบ่เว้าเลย
ถือไว้ บัดนี้ยัน
แล้วลงทางใดมันลงทางใดลงทางเมืองเก่าบ่
น้องไม่หั่นละ
มันเป็นยังไงมือลงเลย
ต้องตูดนะ
ตูด
เขาอะนะ
คนกึ่งใหม่บ่ตก
เพิ่นก็สิลงแล้วเนาะ
มันฝ่าออกในตัวเอง
<laughs>
โอ้ลงแล้ว
อ้ายเรากึ่งไห้ก็ได้เด้อเราแห้งน่ะ
จับ ก้นต้ม ยินเลย
ให้พวกบัดนี้กูหน่อยไว้
ลง พี่น้อง ลงจากกกตาล จับอยู่แล้ว เสียบ
จับดีแล้วพ่อไอ้เชียวเด้ โยโย่
ปกติมันต้องใส่กางเกงขาสั้นมันต้องใส่กางเกงขาสั้น
อ่อนนี่เนาะ
อ่อน พอดีโอ้ น้ำแสบ
เป็นตาแซ่บดี มุนเวิดล่ะ
เอาบ่
<laughs> เอาขอบใจเด้อ
เอา เด็ดไป
บ่ได้เลย มีแต่คนผ่าหมักตาลบ่เป็น
ตัวไปใส่
เขาพาแต่ก่อนกับ พาเครื่องโดด
แม่นเลย
เดี๋ยว
จ้า
พี่น้องในหมักตาลได้เติบ
พาเป็นแล้วพาเป็นแล้ววันนี้เอา
พาเป็นเหรอวะวันนี้
พาเป็นแล้ว เดี๋ยว
มันผ่ามันเขากับสิพาง่ายอยู่เนาะ
พาอันมาจะขอบนะ
อืมบาน
อุ้ยหวาน
เอ้า
คมมันที่เปลือกมัน
ครับเอานะ
เจ้ายังสิบ่หวาน
เอา กินแน่ตัวนี้ พอดี
อ่านฝากตันมันเป็นเนาะ
หน่วยใหญ่ดีกว่า หน่วยใหญ่ดีกว่าท่านผู้ชม เต้ยไปใส่วะ
ไปหาโลเฮ็ดบ่จัก
เนาะ
ใช้ลองผ่าตัวนั้นมั้งฮะ ตัวนี้มันบ่อยากเข้า
ผ่าตัวนี้ดีกว่าผ่าตัวเนี้ย
อ้าวไปสิถือนี่
ขากินเด้อ
เออ
ไปปิด ไปด่าง ไอ้ตะกินดีนี่ไง
ไหนคนมาพากร้านให้กินพี่น้อง
กินแล้วนะ
จะบ่ย่านว่าอาจจะคือพาไปอีก
ตรงเกาะ
ห่วงใจ
อ้าวถือนี่
แป๊บไม่เห็นตัวแล้วไปไหน
ไปให้ว่าเอามา
เดี๋ยวสีมาจ้องเมื่อผู้หนึ่งนี่ เออ
แล้วแม่ปลาแล้วบ่จัก
ไอ้ตัวเราบ่เมื่อมันเจ้าแล้ว
พาใส่ซ้ำ
ขึ้น ขึ้นกับคอย
คนเก่งคนถือการพี่น้อง
จะเก่งไงจ๊ะ
สุดยอดเลยดิ
เป็นเรากินพี่น้อง บาน
ขึ้นก้มตรงกับเพิ่น
นางนั่นหันตัวจะ
ก็บอกตอบมันเป็นจะไดวะ กบใหญ่บ่
ใหญ่
ใหญ่ขึ้นยากอีก
เห็นบ่
แต่สำหรับคนขึ้นได้ว่า
อยู่
แต่สำหรับ
บ่
แถวอะไรวะ
สาวพลอยคือง่าย
แต่สำหรับคนนี้บ่มีคำมาญาต
ผมจะพาให้กิน
<laughs>
ไอ้เต้ยต้องมาพาดูฮะ
ข้าวทำแบบนี้
ลอง
ไอ้ซุปแล้วพาไว้ได้
จะได้ลองด้วยตัว
ไปพาบ่
มึงเสือไปถึงไงเลย
อันนี้ก็เพิ่นหากิน <laughs> ไม่ได้บอกพามาเป็น
นี่คือคนทากิน
ขอพากินที่ละ
เบิ่งคือแก่เนาะ
เจ้าอ่อนขึ้นมาแต่ห่วยแห้งถ่วงเด้แกไม่ได้เพิ่นมาเลย
บอมันทั้งนะทั้งนอก
แต่มันอ่อนบ่ส่วนมาเพิ่นว่า
บ่อ้ายดาวถ่วงกกนั่นพุ่นเด้
แกมันถ่ายคลิปไหมนะมาหนึ่ง ถ่ายคลิปพาบักตาลกันตี
เขา
ถ่ายเบิกมาพูดเออ
นี่กินจักลูกเลยเอ้ย
ยัง
เดี๋ยวเก็บมาออกก่อน นี่ เป็นบ่ละ
โอ้สบายสบายฮ่าฮ่า
สบายสบาย
โอ้เสียวว่ะ
เสียวมือหน่อย
เสียวมือจริงๆนะท่านผู้ชม ถ้าเล็บขาดนี่แสดงว่า
ฝากเขา
เล็บขาดไก่สร้างก็ขอแต่นิ้วกูไป
ไปเบิดนิ้วเบิดเล็บผมดิ
เรียบขาดแต่คนบ่เต็ม32
แสดงว่ามีแต่เจ้าเก่าว่าตอนนั้นเอ้ยมีแต่31เด้อเนาะ
โอ้
ไอ้ซุปเผาตันนี่กิน
เสียนปลาหมึกตาลบ่แตกเลย
เสียก็ได้เสีย ข้าวตาลมุ้ยแตกเลย
อืม
นะน้ำก็บ่เหี่ย เอ้า บ่แม่นแต่ว่า
แต่ก็คนเสียนเนาะอะไร
เออมัน
บอกยังตัว
เอาน้ำตาลนะ
หายแล้วพางามเลยแต่ก่อนกูบ่แตกมาวันนี้บ่แตกเพราะลูก
ผ้าเขาแห้ง
ตอนนี้เนาะพี่น้องหลายๆแล้วเนาะ
มันเป็นน้ำกลนก็เป็นน้ำกลนขืน
ไอ้เต้ย
มันบ่ถือเนื้อมันหาเบิ่งสิหาให้ได้
เอาไปตัวแล้วแม่
ไอ้ต้อยมาพาองดู
เพื่อมันสิพายง่ายขึ้นอีซุกค่ะ
ลองไหมตัว
เออ
เออ
ไอ้ซุกก็ยังพาหลายๆนะ
อะไร
เอามึงก็ลองเบิ่งหามึงลองบ่เสียหายก็โอ้ตัวนี้แตกเลย
ตายแล้วก็ถ่าย
ตัวนี้ก็ได้พี่น้อง เต็มทราบนะ
<laughs>
เสียง
เสียง
เอาจักหวานก่อน
ดูตาลก็ยัง
ยังพวกเจ้าพวกก็อายแด้แนวนี้
เนาะ ผ่าที่
แต่ว่าสิมาให้กัน
ปาร์ตี้
มือสีพามา
จูบโลก
สิเอา
ลูกตาลเนาะพี่น้องเนาะ
แบบว่าเอามึงย่ายมั้งฮะ
เอาไปสัดๆด้วยก็มันสัดเลยดิ
แต่คือสิแสบมา
งามเนาะพาลูกตาลไอ้สุกก็พา
เสียดายเสียดายตายมาตัดมึงยานี่นะ
เล่เราเนี่ยจ้ะ
บ่ทัน
มาทันคือกันเหมือนไวยกล่องไม่ทาง
บ่ทันอ่ะ
บ่
ไวได้ยินแต่เสียงแหละ
มือผ่าสิ
เสียงยังเกาะ
ก็อีสาบักตาลเนี่ย
อะแล้วอันนี้
มันก็หวานอยู่บ่
หวานอยู่ดอก
เราสู้กูหนักอย่าเช็คหลัง
อะไร
ดูหน้าตา
แซวผู้เดียวอันนี้
เกิน ไอ้ต้อยจะมาไอ้ซุกบอกคือว่าใครเก่ากลางกัน
กินกินกินครับส้มเบิ่ง
โอ้บ่ทันสับ
ชอบหวาน ผม
เมาจะหมด
เอาอยู่บ่บ่อยเอาไอ้เต้ยเอาลองดู
จะได้กินอยู่บ่ บ่ตัว
เต้เลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมึงอย่านะสองครับ
โอ้
ช่องข่อยคือสิช่องข่อยคือสิมีคนเบิ่งหลาย
แตกเบิด ฮะเออให้คนอยู่บ่
ตาหนึ่งเลยขอได้เลย
พาได้บ่ตัว
กำลังไหนตาหนึ่งมาเนี่ย
ได้เลย
เจ้า
มันบ่ค่อยถือง่ายนะตัวนี้
จะตัวใครน่ะ
โอ้
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮเจ้าอันดับมีอุ้ย โอ้ยเราเอาของกิน
หนึ่งเผา
นี่ข่าวว่างาม
สองลูก
โอ้ยมือไม่เอ้ยแต่จะประมาณนี้ล่ะ
สามหมด
เอาแล้วพางามดีอย่างนี้
โอ้ยว่าไงฮะ
เสียดายมันเนาะ
พวกแม่นี่พวกบ่ได้มีประโยชน์อหยังนี่มีแต่นั่งผากินอย่างเดียว
เจ๊ถิ่ม
จะหมุนหรอวะ
ไปแล้ว
3 โมง
เช้าขึ้นไป
หาเลย
เช้าขึ้นไปชวนหมังนั่นมันสิคำบ่วะ
อีกไก่
บ่คำเนาะ
ก็มา
ยังขึ้นโคยนี่
ปลาซักพาซักผักบุ้ง
ไปเรียนภาษางาม
คือมันถูกปลาซักกับเป็นบุฟเฟ่
ตาย
เออมื้อนั้นแม่นหยังมันเหม็นอยู่บ่ล่ะว่าแม่ง
ในที่สามกินเองเนาะ
ในที่สามกินเองโอ้
จิงโจ้อันจิโกน
สี่
ทายคนเนี่ย
มันโมเมน
ในที่สามสิกิน
ในที่สามกินเองเหรอ
เออที่สามกินเด็กกำลังเมื่อเนาะ ไอ้ต่อย เบรกตาลพุทธอันเลย ไหนของแถมเมื่อพอ
เนี่ยคนเรามีเมืองเคาะกินมันงาม
เอาเมื่อแล้วคือเรียบ
ของแถมมีของแถมเนี่ยเนาะ
เอาเมื่อยาก
พอเป็นหน่วยสิกระสอบอัน
ที่ บินโดนแบบ ใช่เลย งอย
อะไร
ก็คือ
ไอ้ตัวแห้งเด้อ
มันจะงงนะ
อับของเธอ
ได้
อ้าวเฮ็ดหยังซะ
มันมีไข่แค่ดง
เฮ็ดหยังคือดอกใหญ่
เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดอิหยังก็บ่ฮู้ มันเป็นเฮ็ดอิหยัง
ๆทางก็เปื้อน
โอ้ว่าว่าไปกินน้ำมันได้ตัว คนบ่เคยยาง ยางอยู่
โอ้ยจิบบีบทำยังไง
ข้ามน้ำอีกเดียว
หน่อยที่เขานั่ง ไปยังกินยาอะไรบ้าง ยาแน่ที่เย็นเลย เลยก็พอกันหนุ่มล้อเลย
นั่นแหละ
โอ้ยเดียวก็แห้งเนาะ
แม่น
อยากน้ำมานี่ อยากน้ำ
<laughs> จักจังไงเรามาจังไปดมเนาะ
จ้ะ คือกระดมคนทอดกินมันมีฟังพ่อเอาเมื่อน้ำอี
ส่วน จักได้
ไอ้เตยเบียดท้องกัน
ตัวได้แห้งเลย ทั้งทางเลยทั้งทาง
ตามทาง
เด้อ
ตามทางเราจะต้องก็หมักตองบ่
เออ
เบียร์กินหมักตองพี่น้องกินหมักตอง
เด็ดต่อ
แดงใช่แดง
มาพี่น้องตอนนี้เขากับป้า ไอ้เพิ่นมากินหมักตองเนาะ ข้ามหอยข้ามห้องมากินหมักตองเนาะ
นั่นแหละ
มาหาแห้งไรเนาะ
เอาจากไปจาก
ตอนนี้กำลังหากล้องตองแล้วนะพี่น้องเนาะ
แม่ ไป
ตาผ้าได้จ้ะ
แล้วก็ตอง
เราจะเอาได้ยังไง
เอาได้ไปไหม พูดไปละ
ไอ้ซุกเกิด
อันนี้เราขึ้นนะ
เออเราขึ้นได้บ่
อันนี้เราขึ้นนะ เราขึ้นเลยเนาะ ให้สิขึ้นแบบตอนนี้
มาหอดแล้วขึ้นบ่ได้บ่ ค่อยขึ้น
จัดการ ค่อย
คนเก่าคนเก่า
คนเก่าขึ้นคนเก่ง บ่งำ
เถียงเขาเจ้า ใครได้อยู่เถียง กินบ่ได้บ่
บ่เป็นหยังดอกไอ้สิเอาบ่ได้ เมื่อพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะ พาอ้ายเพิ่นไปกินน้ำกินใน อ้ายแล้วสิเมื่อแล้ว
ไอ้โบตันส่งไปน้องเลยบ่
เมื่อยแล้ว
กินก็อยาก
สมชื่อเป็นจังไดก่อน
ส่งชื่อว่าจังไรเราถาม
ฮะ
สาวเราวันนะ
ซาลาวันหน้า
ฝากไปติดตามหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อไหร่ตัว
เนี่ยแหละ
มาอีกเด้อ
ทำแกงซุป
ว่าหลานยามเนี่ยด้วยหลานยามเนี่ย
ยามมากินยามหมักแตงสุก
ตัวมันจมอยู่ว่ามันปวดเท้ามันตัวเองนะ
สิได้คือไปหาก็บักตองบ่เอาบักตองอะนะ
ไปไกล
ไปหามาก่อนของก่อน
โอ้โห ต้องรับต้อง
ถ้าว่าได้เฮ็ดสิบอก
โอ้ย เดี๋ยวว่ายามเฮ็ดปวก ยามเฮ็ดปวกเอามาเฮ็ดปวก
ไอ้เฮ็ดก็สิมาเอาอยู่ดอก คันเต็มกระตา
เต็ม
ซื้อบักตาลมานำ
ได้ยังเดี๋ยวเมื่อนะมามื้อนี้ฮะ
ได้ยานะกับมัน
ได้ยานาง
กับเฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกไม่เดียว
เฮ็ดปวกหน่อยหนึ่ง พอละปนกินผู้เดียวจะมื้อแลง บ่จัก
เบิ่งน่ะ ตายเฮ็ดปวกปีออกแล้วบ่จัก
ดอกงามเลยล่ะไผ
ตายเฮ็ดปวกปีออกแล้ว
อะไรซื้อปลา
มาเบิ่ง
คนเดียว
ฝากกดไลค์
โอ้ เฮ็ดปวกปีออกแล้ว
ยัง
เดี๋ยวมาไหนไปน้องเนี่ย
ฝากกดไลค์ กดติด
สภาพ
ก็เลยว่า
กดไป
คลิปนี้ก็คือสิเบิดส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ ฝากช่องน้องเพิ่นเด้อพี่น้อง
บอกดีๆ ได้สอง
ช่องหยัง
สาวลาวบ้านนา
สาวลาวบ้านนา
เนาะ
ติดตามไปเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามเด้อ พอได้มีรายได้เนาะ ให้ช่องผ่านได้ไว พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี บ๊ายบาย
มานั่ง